ขอบรั้ว ริมบ้านนะครับดูครับ นี่แหละไหหนานห่วงหัวลี่หรือพยุงไหหลำ อีก7 ปีครับเศรษฐีแน่นอนเศรษฐีแน่นอน ดูต้นใหญ่ๆครับ600 ต้นนะครับที่ปลูก หน้ายิ้มครับหน้ายิ้ม เต็มไปหมดเลยครับ เอามาดูครับเทียบใส่ขวดน้ำนะครับต้นนี้ครับ ปล่อยไม้แล้วครับ ปีกว่าเท่านั้นครับพี่น้องครับ จะเอา100 โลนะครับ ต้นนี้จะเอา100 โล หน้ายิ้มเลยครับ100 โลก็โลหนึ่งก็อยู่ที่ 6,000 บาทก็คิดเอานะครับ จะเป็นเงินกี่บาทครับพี่น้อง โลละ 6,000 ถ้า100 โลจะได้กี่บาทครับต้นนี้ครับ อีก7 ปี ราคาคงจะ โลละถึงหมื่นครับกิโลกรัมละ 10,000 บาทค่อนข้างแน่นอน แล้วมาดูอีกต้นหนึ่งครับหน้ายิ้มเลยนะครับนี่หน้ายิ้มเลยครับ ดูครับ ดูครับ ใหญ่มากใหญ่มาก แค่ปีกว่าเท่านั้นครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเอา100 โลเหมือนกัน100 โลก็อยู่ที่ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ โลละ 6,000 อีก7 ปีก็คงจะ 10,000 บาทต่อ1 กิโลกรัมนะครับที่ประเทศไทยนะครับ จีนก็ที่อีก7 ปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทต่อ1 กิโลกรัม แต่ที่ประเทศไทยเราแค่ 10,000 บาทในอนาคตนะครับ7 ปี นะครับ ปลูกไว้เถอะพี่น้องครับปลูกไว้เถอะ เงินออมก้อนโตสำหรับพวกเรา เที่ยวรอบโลกนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะมีแมลงนะครับนี่กัด แต่ต้นนี้สมบูรณ์มาก แมลงไม่รบกวนครับพี่น้อง ปลูกไว้เถอะครับพี่น้องครับ ปลูกมากรวยมากเงินออมก้อนโตเพื่ออนาคตลูกหลานของเราครับ ไม่แน่นะครับเศรษฐกิจอาจจะ ผันป่วน ถ้าผันผวนเมื่อไหร่เราก็เอาต้นไม้นะครับ จำหน่าย โดยบริษัท TDK หรือทองดีก้าวหน้าการเกษตร เป็นผู้จำหน่ายและก็รับซื้อคืนนะครับขุดทั้งรากนะครับ รากต่ำๆก็อยู่ที่5 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง ข้างๆเวทีครับพี่น้องครับข้างๆสนามมวยหรือที่ฝึกซ้อมของเรานะครับปลูกเต็มไปหมดเลยครับ ดูครับว่างที่ไหนเราปลูกที่นั่น เขาเป็นไม้ป่านะครับแต่ของเรานี่คัดสายพันธุ์อย่างดีครับ คัดสายพันธุ์อย่างดีสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์มีแก่น ไม่ใช่ตามท้องตลาดต้นละ30-20 บาทนะครับ ของเรานี่มี รับรองสายพันธุ์3 ปีครึ่งมีแก่น1,000,000% MOU มีทะเบียนทุกต้นนะครับ มีทะเบียนทุกต้นพี่น้อง มาปลูกกันเถอะ ส่งออกในระบบไซเตสนะครับ ไซเตสคืออนุสัญญาระหว่างประเทศ แต่เราไม่ได้จัดจำหน่ายหรอกครับบริษัทของเราครับ TDK จากโฮมูไทยแลนด์ครับ ปลูกครับ พี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เราก็ปลูกไว้ อาจจะรกนิดนึงครับช่วงนี้ครับอาจจะรกนิดนึงนะครับ เต็มไปหมดนะครับพี่น้อง ใหญ่เหมือนกันนะครับปลูก ไม่ห่างเท่าไหร่แต่ใหญ่เหมือนกันครับพี่น้อง ล้มก็มีแต่เราก็ต้องมัดนะครับ ก็ยังไม่แข็งแรงพอถ้าปีกว่าแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ เบิ่งเอาครับมีแต่ต้นงาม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  ปลูกที่สวนครัวนะครับ มีกัญชาด้วยครับเห็นไหมกัญชากัญชา สวัสดีครับพี่น้องครับมาดูนะครับ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกไหหนานฮวงหัวลี่หรือพยุงไหหลำนะครับมาดูครับ ปีเศษๆเท่านั้นนะครับต้นนี้ครับปีเศษๆเท่านั้นดูข้อมือของนักมวยของผมนะครับ นักมวยข้อจะแข็งแกร่งนะครับใหญ่ๆขนาดไหน ดูนะครับเห็นไหมครับเทียบเอาเลยครับเทียบเอาเลย ดูครับพี่น้องครับ นี่ เห็นไหมครับต้นนี้อยู่หน้ายิมเลยครับหน้ายิมเลยนะครับนี่หน้ายิม โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้อง กะว่าจะเอาอยู่ที่ 100 กิโลนะครับ100 กิโลต้นนี้นะครับ โลละ6,000เป็นเงินเท่าไหร่
600,000ครับ
ฮะ
600,000หรือ60,000
แน่ โลละ6,000เป็น60,000ยังไงนี่
600,000ครับ600,000
600,000นะครับต้นนี้นี่
นักมวยโง่นะ
ใหญ่จริงๆดูครับ ดูนะครับ ดู หน้ายิมเลยนะครับ นี่หน้ายิมเลยครับ พี่น้อง หน้ายิมมวยเลยนะครับ นี่นี่ครับ ยิมมวยนี่ นี่นักมวยการันตีนะครับ นี่ นี่การันตีว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ นี่อันนี้ต่อยไทยไฟท์นะครับ แล้วก็วันที่เท่าไหร่ต่อยอีก
25ครับ
25ที่ไหน ใบ
ไบเทคบางนาครับ
เออ จังหวัดหยัง
สมมุติ
สมุทร
สมมติยังมือครับ
สมุทรปราการนะครับนี่สมุทรปราการไทยแลนด์ครับนี่ เขาจะคิดไม่ออกนะครับเพราะนักมวยสมองมันจะอาจจะ คือ ถ้ามี50คนเขาก็สอบได้อันดับที่50นะครับพวกนี้ <laughs> ครับพี่น้องครับสนใจทักมาครับ ที่ค่ายมวยออนิตยาพรหรือ KRU EID MUAYTHai อำเภอบัวใหญ่นะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับไทยแลนด์ครับ นี่ อยู่ในชุมชนหนองขามเลยนะครับ สนใจทักมาครับ อยากจะปลูกนะครับ